ฮานาบิตัวแจก หยิบมาก็เป็นภาระของทีม ไม่รู้จะหยิบมาทำไม อ่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันแจกยังไง แมตช์นี้ฉันก็เลยจะเล่นฮานาบิดูนะ ดราม่ากันจัง หยิบฮานาบิมาแล้วก็บอกว่าแจก แจกยังไง มาดูซิว่าในทีมนี่ใครจะแจก แต่ว่าพี่ครับ แรงร้อยดาวเขาไม่เล่นกันนะครับ ฮานาบิน่ะ เอ้า มันก็เรื่องของแรงร้อยดาวดิ ฉันไม่ได้อยู่แรงร้อยดาวนี่ แต่แมตช์นี้ฉันจะมาดูว่าใครกันแน่มันจะแจก ฮานาบิหรือเปล่า ฮานาบิมันตัวแจกจริงหรือเปล่า เริ่มฉันก็แบบตอนนี้ต้องหิวเงิน ฉันก็ฟาร์มไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากแจกเราก็ไม่เข้าสิ แล้วก็ฝั่งตรงนั้นนะพวกเธอฝั่งตรงข้ามอ่ะ เห็นอะไรไหม นาธาน นาธาน ไอตัวโกง แต่ก็จะมาดูนะว่าฉันจะแบบ ฉันจะไหวกับนาธานหรือเปล่า อยากจะรู้จริงๆ จะแจกยังไง แถมยังมีฟอรินด้วยฝั่งนั้นน่ะ ฮิวได้ตลอด ฮิวได้ทั่วแมปพวกเธอ ยืนอยู่ในบ้านก็ฮิวเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ตอนนี้นาธานไปไหนแล้วอะ อุ๊ย นาธานก็เหมือนจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาหรือเปล่า ก็ตอนต้นเกมอะพวกเธอมันยังไม่มีของอะ ถึงมันจะเป็นเกมที่แบบว่าเน้นบวกกันก็ยังไม่มีของก็อย่าเพิ่งบวกสิ ตอนนี้ก็ยังแบบว่าสกอร์เสมอกันอยู่นะ ศูนย์ศูนย์อยู่นะ ฉันก็ได้แต่หวังว่าฉันจะพยายามไม่แจกในเมื่อฉันโดนหาว่าเป็นตัวแจกใช่ไหม ฉันจะพยายามไม่แจก แต่ฉันก็หวังว่าเพื่อนร่วมทีมฉันมันจะไม่แจกด้วยแต่อะไร ฝั่งฉันตุยสองแล้วอะ อันนี้แบบถามหน่อยใครแจกฮะ <laughs> ใครแจก เนี่ย อุ๊ย นาธานแล้วแกก็ไม่แย่งเงินฉันได้แล้วก็ เอาเอาอันติอย่างเร็ว อันติก็หนีสิจ๊ะ สู้ไม่ไหวก็หนีก่อนดิ อ่ะ ก็หลบ คือฉันพยายามเล่น safe ที่สุดแล้วนะ แต่ก็เหมือนว่าฝั่งฉันจะได้เต่า อันเนี้ยฉันก็ยังแบบยังไม่มั่นใจนะว่าฉันจะออกตัดเลือดดีไหม เพราะว่าฉันก็ยังไม่ได้บวกกับตัวที่มันเด้งเลือดไง อย่างโพเวียส แต่ว่ามันมีฟอรินพวกเธอฉันก็ต้องแบบว่าช่วยตัดฮิวฟอรินนะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ แท้งฝั่งฉัน แท้งฝั่งฉันก็คืออาไคนะ แพนด้านะพวกเธอ แล้วก็เหมือนแบบพร้อมบวกตลอด คืออะไร อย่าเพิ่งมั่นใจฉันนะ ของฉันตอนนี้มันแบบได้เต็มๆก็มีแค่รองเท้าอ่ะพวกเธอ ถามว่ารู้เกี่ยวกับไอเทมเกี่ยวกับเกมเยอะไหม รู้นิดหน่อย แต่ไม่ได้รู้มาก <laughs> รู้แค่ตัวที่ตัวเองเล่นนะ รู้นิดหน่อย แต่ถ้าแบบ เออ มันก็มีช่องอยู่นะ ช่องที่เขาสอนแบบออกของอะไรอะ่ะ ก็ตามช่องพวกนั้นก็ได้ อย่ามาสรรหาจากฉันนะ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ฉันได้ตัดเลือดมาแล้ว เออ อย่างน้อยก็ถ้าไฟกับฟอรินที่มาก็ช่วยตัดฮิวนางได้นิดหน่อยแล้ววะ อ่ะ แล้วเขาก็ไปลุมกันตรงไหนเลนกลาง เธอแล้วฝั่งฉันตายสี่แล้วอะคืออะไร อันนี้ก็คิดอยู่ว่าจะไปรวมกลุ่มหรือว่าฉันจะเอาป้อมดี แต่นาธานหายไปไหน เอาเต่าไหมหรือว่ายังไง ก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่ช่วยเพื่อนนะพวกเธอฉันก็พยายามแบบว่า เออมาช่วยแบบ มาช่วยดูว่าจะจะเข้าได้ไหม จะเข้าหรือเปล่าแล้วป่าฉันไปไหนอะ อุ๊ยนาธานอุ๊ยอะไรของนาย อะไรของนาย อะไรของคุณคะ เอ้ย พวกเธอแล้วป่าไม่มาเอาเต่าอะ เอามาแล้วมาแล้วใส่เลยไหม ใส่เลยหรือเปล่า เอ้าแล้วไปไหนกันนะ เฮ้ย ฉันควรเอาเต่าต่อไหมหรือว่ายังไง แล้วเนี่ยก็มาสิเซเบอร์เซเบอร์ เออโอเคฟอรินฟอรินพวกเธอฟอรินจะได้ไหมจะได้หรือเปล่าจะได้ฟอรินไหมโอเค อย่างน้อยก็ได้ฟอรินว่ะ เฮ้ยเหมือนว่าเหมือนว่าฝั่งฉันจะขึ้นมานำแล้วนะเจ็ดห้าแล้วนะ โอเค เอออย่างน้อยก็มีมีแววว่าจะชนะ มาหรือเปล่า แต่ว่านาธานยังไงยังไงอยู่คนเดียวแล้วฝั่งเราสามคน อุ๊ยแล้วโฟเวียสมาจากไหนพวกเธอเอ้ยแล้วเมดฝั่งนั้นอีกซาเวียก็มาเอ้าฟอรินอีกตายแน่ฉันเนี่ยฉันเนี่ยตายแน่เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าดิ อุ๊ยโอเค โอเค ฉันเก็บได้หนึ่ง ฉันเก็บได้หนึ่ง ฉันเก็บนาธานได้แล้วก็เนี่ย ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีแต่ฉันเพิ่งได้ของแค่ สองชิ้น เอ้ยใช่สองกับสามสามกับรองเท้า ก็นั่นแหละพวกเธอ อุ๊ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอจะได้ไหม จะได้ไหมนาธาน อุ๊ยแต่ฝั่งนั้นก็แบบ ก็มาเติมเร็วมากเลยอะพวกเธอ แต่ทุกอย่างมันก็แบบเหมือนเราจะนำนะพวกเธอ เอ้ยคือฉันแพ้มาหลายตาแล้วอะฉันก็หวังว่าแมตช์นี้ฉันจะชนะนะ อ่ะเดี๋ยวฉันมาช่วยดันเลนกลางหน่อยก็แล้วกัน อุ๊ยแต่ตรงนี้อะไรอะ โฟเวียสโอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอเคเก็บโฟเวียสไปได้แก แกยังดีที่ฉันแบบว่ามีรถฮิวนะ ฉันมีตัดเลือดไม่งั้นแบบโอ้ ไม่รอดแน่ พวกเธอเอาเอาให้สุดเอาให้สุดเก็บนาธานมาได้เก็บนาธานมาได้แล้วลิงลิง ฉันฉันฉันตุยไหมโอ้ไม่ไม่ แก เกือบโดนฉันเกือบโดนอันติของซาเวีย รอดมาได้แบบหวุดหวิดแล้วเนี่ยตรงนั้นทำอะไรลิงมันจะไปเอาหลอดเหรอ เขาจะเอาหลอดนะอุ๊ย ซาเวีย ซาเวียไม่ได้ อุ๊ย ก็อยากจะเข้าไปอยู่นะแต่แบบ แก ไม่รอดคราวนี้ฉันไม่รอด แกฉันโดนซันนะ แล้วฉันก็คูลดาวอยู่ด้วยอ่ะแก เอ้ย แต่ว่าฉันเพิ่งตุยแค่ฉันฆ่าไปสามใช่ไหม เพิ่งตุยไปหนึ่ง แต่ฉันก็ไม่ใช่ตัวแจกนะ แล้วใครแจก อะไร เมดฝั่งฉันหกแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ โอ้ไม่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 แล้วนาธาน นาธาน ไม่ตุยเหรอ โอเค ฉันเก็บซาเวียไปได้ พวกเธอเมื่อกี้ฉันเกือบตุยแล้วก็เก็บนาธานไปได้ โพเวียสยังไง ยังไง โอเค เนี่ยแจกตรงไหน ฉันไม่ได้แจกพวกเธอ เออ บอกฮานาบิแจกเนี่ยใครกันแน่มันแจกในทีมเนี่ย ถ้าเล่น safe safe มันก็ไม่แจกเท่าไหร่หรอกพวกเธอ ยังไงก็ต้องแบบว่าดันป้อมกลางไปก่อนแล้วพวกเธอ ป้อมกลางเราแตกหนึ่ง แต่เขาแบบเขายังอยู่ครบอ่ะ เนี่ยฉันอุตส่าห์แบบว่าไฟกับป้อมเลยนะ ยอมให้ป้อมตีนะ ขโมย buff ไปก่อนไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าจะเก็บได้ไหมโอเค เก็บโพเวียสได้ แล้วก็ฟอริน ฟอรินกับซาเวีย หนีเก่งกันจริงๆ แต่พวกเธอเมามันอยู่เลนกลางไม่ดูเลยว่าข้างล่างน่ะ ข้างล่างอ่ะนาธานน่ะ มันกำลังเคลียร์หลอดนะ อุ๊ยแล้วมันก็เคลียร์สำเร็จด้วยอ่ะพวกเธอ อุ๊ย อุ๊ยเกือบไป เธอ ฉันนึกว่านาธานจะ warp กลับบ้านแล้วอะไร หลบอยู่พุ่มเหรอ ฉันเกือบตุยพวกเธอว่าถ้าฉันมาคนเดียวเมื่อกี้ฉันตุยไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะมาดูฉันจะลองมา fight กับโฟเวียสดูนะพวกเธอจะได้ไหม อุ๊ยแล้วแบบ เนี่ยมันมันแบบมันล็อกตัวไปตีแบบไปตี creep อะเธอเอ้ยไม่ใช่มันมันไปตี buff มา มันไม่ล็อกตัวฮีโร่อะ เฮ้ย ตรงนี้ฉันพลาดอะ ฉันแบบพยายามตั้งค่าแบบว่าให้มันล็อกตัวฮีโร่นะ แต่ว่าตัวไหนที่ เอช พี ต่ำกว่ามันก็จะไปล็อกตัวตัวนั้น แบบถ้าเราไปอยู่ใกล้ creep มันก็จะไปล็อกตัว creep อย่างนี้อะพวกเธอ หรือว่าเราไปใกล้ buff มันก็จะไปล็อกตัว buff นะ นั่นแหละ เออช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้เนี่ยบ้านจะแตกแล้วคือยังไง ตอนแรกนี่นำมาโดยตลอด แต่ตอนนี้พวกเขา ยี่สิบสี่ เรา ยี่สิบ คืออะไร คืออะไรฉันงงมาก ฉันงงมาก แล้ว อืม โฟเวียสแก ฉันฆ่าแกหลายครั้งแกก็เลยแค้นฉันใช่ไหมล่ะ ถึงได้มาตามฆ่าฉันเนี่ย ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องว่าฉัน ขอให้ฉันเกิดทันเถอะ ดูดิ อุ๊ย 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 เซเบอร์ เซเบอร์เกือบตุย พวกเธอ อีกสิบสองวิ การที่เรานั่งมองจอแล้ว <laughs> รอคอยให้แบบว่าเมื่อไหร่จะเกิดเนี่ยใจมันจะขาดพวกเธอบ้านก็จะแตกเนี่ย ใจจะขาดแล้วเนี่ย โอเคจะทันไหม แล้วแบบพอแบบคีปมาแบบเร็วๆมันก็แบบตีแรงมากเลยนะพวกเธอ เนี่ยแป๊บเดียวป้อมจะแตกแล้วเนี่ยอีลิง ลิง แก เกือบไปแล้วฉันเมื่อกี้ฉันเกือบไปแล้ว อ่ะ พวกเธอ มันจะมีปาฏิหาริย์ไหมนะ ฉันพยายามสุดๆแล้วนะ พยายามกันบ้านสุดๆแล้ว เพราะฉันรู้ว่า ตัวที่เคลียร์คลิปเร็วที่สุดในตอนนี้ก็มีแค่ฉัน หลอดก็มา หลอดก็มาจะยังไงเนี่ย อุ๊ย ช่วยลูกด้วย พระเจ้าช่วยลูกด้วย ยังไม่อยากบ้านแตกตอนนี้ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ คือฉัน ฉันจะพยายามระวังตัวไม่ให้ฉันพลาด ถ้าฉันพลาดเนี่ยบ้านแตกแน่ อะ เอ๊ะ ใครนะทานแก ไม่นะ ไม่ โอ้ ไม่นะ อะไรเนี่ย แพ้อีกแล้วเหรอ จะให้ฉันอัดคลิปแล้วฉันชนะบ้างไม่ได้เหรอ ฉันเศร้าอ่ะพวกเธอ ฉันเศร้ามากเลยอ่ะ เนี่ย ฮานาบิตัวแจกยังไง แจกตรงไหน ท้อแท้ใจว่ะ